สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาทุกท่านมาเบิ่งการ เตรียมงานนะครับ มาเบิ่งการเตรียมงานลอยกระทงของเทศบาลตำบลเมืองคงนะครับ มีหลอดไฟแล้วก็ใส่คล้ายๆกับ กระทงนะครับ แล้วก็เวทีก็อยู่ตรงพุ่นนะครับ คืนนี้แหละครับ ลอยกระทงที่หลังเทศบาลตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมงานแล้วครับ ทางนี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามา เตรียมขายของแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับตรงนั้นครับเป็น เทศบาลตำบลเมืองคงนั่นเองนะครับ พี่น้องครับเป็นจัดงานลอยกระทงอยู่หลัง เทศบาลตำบลเมืองคงเลยนะครับ ปีนี้ครับ นี่นะครับบริเวณของการเตรียมงานนะครับคืนนี้คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ งานลอยกระทง บริเวณแม่น้ำมูลด้านหลังเทศบาลตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เตรียมความพร้อมแล้วครับเพราะว่าบรรยากาศดีๆมากๆนะครับ กลางคืนนี่คาดว่าสีสวยงามนะครับ พี่น้องครับเพราะว่าเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟอยู่ใน คล้ายๆกับกระทงนะครับเพิ่นทำไว้นะครับ คืนนี้แหละครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ ลอยกระทงเทศบาลตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ นี่แหละครับเป็นบริเวณที่จะลงไปลอยกระทงนะครับ คืนนี้ครับ นี่ครับแม่น้ำมูลนะครับ พี่น้องครับก็ลอยกระทงในบริเวณของแม่น้ำมูลนี่เองนะครับ นี่ ทางลงไปลอยกระทงนะครับ พี่น้อง นี่ครับเตรียมเวทีแล้วนะครับ โครงการสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ที่บริเวณแม่น้ำมูลด้านหลังเทศบาลตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ นี่ครับพี่น้องครับงานลอยกระทงของเทศบาลตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ มีหนังเบิงนะครับ พี่น้องมื้อแรงนี่มิสเตอร์เอภาพยนตร์นะครับเพิ่นว่าเตรียมไว้แล้วครับ ทางคุณก็พ่อค้าแม่ขายก็เตรียมความพร้อมแล้วครับ พี่น้องครับ บริเวณด้านหลังของเทศบาลตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ